คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ระวังห้ามเด็ดขาด อาหารสี่อย่างนี้กินแล้วดวงซวยแรง ชีวิตพัง ดวงตก สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่มีลายมือกากบาททุกท่าน ระวังสี่อาหารกินแล้วดวงตก ท่านเชื่อหรือไม่ว่า มีอาหารกินแล้วดวงตก มันมีความอาฆาตเครียดแค้นอยู่ในอาหาร เช่น สัตว์บางอย่างเราไปฆ่าเขามา ไปกินเขามา แน่นอนค่ะ ท่านเคยได้ยินหรือไม่ว่า ถึงเวลาบุญกุศล ถึงเวลาผลกรรม ถึงเวลาเรื่องราวร้ายๆ บังเกิดแก่คนที่ไปกินเนื้อเขา ยังมีอาหารต้องห้ามอีกมากมายเยอะแยะ อย่างเช่น พระสงฆ์ห้ามฉันเนื้ออะไรบ้าง เยอะแยะมากมายค่ะ หนึ่ง เนื้อมนุษย์ สอง เนื้อช้าง สาม เนื้อม้า สี่ เนื้อสุนัข ห้า เนื้องู หก เนื้อราชสีห์ เจ็ด เนื้อเสือโคร่ง แล้วเราเป็นปุถุชนคนธรรมดา แน่นอนค่ะ หนึ่ง เนื้อมนุษย์เราไม่ทานแน่นอน ชีวิตพังพินาศแน่ เนื้อมนุษย์เป็นข้อต้องห้ามอย่างแรง ข้อแรกเลยค่ะ คือเนื้อมนุษย์ คนที่รับประทานเนื้อมนุษย์ จิตใจเขาเรียกว่าไร้อารยธรรม จิตใจตกต่ำ ไม่มีความดีอยู่ในตัว แล้วมันไม่เหลือความเป็นมนุษย์ แล้วกินมนุษย์ด้วยกัน กินแล้วดวงจะตก ชีวิตจะพินาศ ไม่เหลือแม้กระทั่งญาติมิตร เพราะว่ากินหมดจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะคะ กินมันให้หมด พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย กินให้หมด เอามาทำเป็นกับข้าว มีแบบนี้ด้วยหรือ มีค่ะ มีนะคะ ท่านลองกดใน Google ทดลองหาข้อมูล ที่เอาพ่อแม่มากิน เอาลูกมากิน มีนะคะ ออกข่าวใช้คำว่าต่างประเทศก็แล้วกัน เมืองไทยก็น่าจะมีในข่าวโบราณ เอาเนื้อมนุษย์มาทาน อันนี้เป็นข้อที่ผิดเป็นอย่างมาก กินแล้วดวงตก พังพินาศ บางคนอาจจะบอกว่า เกี่ยวด้วยหรือ เนื้อก็แค่เอามากิน จริงค่ะ กินแล้วดวงตก แค่จิตใจก็กินเข้าไปได้ ท่านก็มีความแข็งกระด้าง จิตใจมันเหมือนกับนรกเปิด พร้อมที่จะสูบท่านลงอเวจี มันบ่งบอกถึงจิตใจนั่นเอง อาหารเหล่านี้ทำให้ท่านติดอาถรรพ์อะไรบางอย่างก็ได้ ท่านอย่าคิดว่าเนื้อของคนไม่มีอาถรรพ์ ต้องมีสิคะ เพราะว่าแต่ละคนก็บอกว่าตัวเองเป็นนู่น ตัวเองเป็นนี่ ตัวเองเจออย่างนู้น ตัวเองเจออย่างนี้ มันมีอาถรรพ์เร้นลับอยู่ทุกเนื้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่ใช่เนื้อที่คนบริโภค อย่ารับประทาน ดวงจะตก กินมนุษย์ รับรองดวงพังพินาศ จิตวิปลาส มาดูอย่างที่สองค่ะ อย่างที่สองนี้เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่เราเห็นในเมืองไทยเยอะแยะมากมาย ก็คือตัวเงินตัวทองนั่นเอง ตัวเงินตัวทองเราเชื่อมาตั้งแต่โบรโบราณนะคะ เรียกว่าสัตว์ที่น่ารังเกียจเป็นอย่างมาก มันเป็นสัตว์อสูรกาย เขาเชื่อกันอย่างนั้น มันกินซากศพ เขาเรียกว่าตัวกินของสกปรก กินของเน่าเสีย ใครเห็นตัวเงินตัวทอง เขาบอกจะติดโรค ในบางตำราบอกไว้เช่นนั้น เอ็งดวงตกแล้ว เอ็งเจอตัวเงินตัวทอง เอ็งดวงตกแล้ว แต่ว่ายุคสมัยมันกลับกันแล้วนะคะ ใครเจอตัวเงินตัวทอง ถือเป็นสัญญาณว่าท่านจะถูกหวย แต่ต้องแยกแยะให้ดี เจอกับกินไม่เหมือนกัน เนื้อของเขานั้นมีอาถรรพ์ ท่านจงคิดตามหลักไสยศาสตร์ อย่าคิดตามหลักวิทยาศาสตร์ เพราะว่าคลิปนี้ไม่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ เราพูดตามหลักไสยศาสตร์ เนื้อของตัวเงินตัวทอง เหมือนกับมีภูตผีวิญญาณสถิตอยู่ในตัวเงินตัวทอง มันเป็นศูนย์รวมแห่งความเร้นลับ ศูนย์รวมแห่งอาถรรพ์ ศูนย์รวมแห่งทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปในป่า จะมีภูตผีสิงสถิตอยู่ณตัวเงินตัวทอง ไม่ว่าตัวเงินตัวทองเขาคิดอะไรอยู่ เขาเจออะไรมาบ้าง เขามุดลงไปใต้ดิน มุดลงไปในน้ำที่สกปรกขยะแขยง เข้าไปในศพเยอะแยะมากมาย ท่านคิดว่าผิวหนังพวกเขาจะไม่สถิตกับวิญญาณเหล่านั้นหรอคะ ถ้าท่านกินเข้าไปแล้ว รับรองดวงตกพินาศ
หรือวิปลาสแรงชีวิตพัง มาดูอย่างที่สาม อย่างที่สามคือไก่ต้ม เป็ดต้ม บางคนบอกเลอะเทอะแล้วไก่ต้มนี่นะ กินไม่ได้ กินได้ค่ะ ไก่ต้มถ้าต้มกินเอง ถ้าท่านต้มกินเองกินได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นไก่ต้มที่เขาเอาไปไหว้ อย่างเช่นไหว้ศาลพระภูมิ ไหว้งานศพ ไหว้งานพิธีต่างๆ เกี่ยวกับงานไม่ใช่มงคล ย้ำนะคะ งานที่ไม่ใช่งานมงคลแต่ยกเว้นศาลพระภูมิ ในตำรามีกล่าวไว้ว่า ไก่ต้ม คนที่มีครูบาอาจารย์ หรือสักยันต์มา เขาไม่ทานกันนะ ครูบาอาจารย์ต่างๆ ตามชนบท หรือครูบาอาจารย์ที่มีการใช้คาถาเวทมนต์ เขาจะไม่ทานกัน ข้อนี้แรงเป็นอย่างมาก ไก่ต้มถึงขั้นวิปลาสได้ ลองไปหาข้อมูลกันได้ อย่าเชื่อทั้งหมด มีในตำราและมีจากคำพูดจากคนที่เป็นอาจารย์หลายท่าน ไก่ต้มเป็นตัวไม่ทานเด็ดขาด มาเป็นตัวเนี่ย ยิ่งไหว้ผีจีน ผีเจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าผีสัมภเวสีนี่เขาไม่เอาเลย ไม่ทาน คนที่มีวิชาเขาจะระแวดระวังเรื่องการกินเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นระวังแรง ชีวิตพังได้ มาดูข้อที่สี่ อย่างที่สี่ คือน้องหมา ฟังดูแล้ว ใช่เหรอ ไม่ทราบค่ะ อ่านไปตามตำรา เนื้อหมามันมีอะไรบางอย่างในตัวของน้องหมา ท่านทราบหรือไม่ว่าในตำรากล่าวไว้ว่า เวลาคุณเลี้ยงน้องหมาไว้ในบ้าน จะเกิดเพศภัยอะไร จะเกิดกับน้องหมาก่อน เหมือนกับเขามารับแทนท่าน คนบ้าๆบอๆเอาหมามารับประทาน ย้ำนะคะ คนบ้าๆบอๆเอาหมามารับประทาน ถ้าในต่างประเทศไม่มีก็เรื่องของเขา แต่ว่าอยู่ดีๆ เลี้ยงน้องหมาแล้วเอาน้องหมามารับประทาน ต้องย้ำนะ ย้ำให้เข้าใจ คนที่อยู่ต่างประเทศที่กินหมา อันนั้นเรื่องของเขา เพราะว่าหมานั้นไม่ได้นำมาเลี้ยงเพื่อเลี้ยงเอาไว้รับใช้ เลี้ยงเพื่อเป็นเพื่อน ของเราเลี้ยงเพื่อรับแทนกับเรื่องราวลี้ลับ ถ้านำมารับประทานแล้ว เหมือนท่านรับสิ่งต่างๆที่น้องหมามาช่วยเหลือตัวท่าน ดูแล้วมันอาจจะเข้าใจยาก แต่ถ้าว่าคนอยู่ในสายมูเตลู จะเข้าใจว่าเนื้อหมาทานไม่ได้ มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในตัวของเขา เหมือนกับต้นไม้หรือสาหร่ายที่มีพิษ ดูดพิษอะไรบางอย่างเข้ามา ต้องเอาไปล้างให้สะอาด เอาไปกลั่นกรองให้สะอาด เอาไปแก้เอาพิษออกก่อน เหมือนปลาปักเป้า เอาพิษออกก่อนแล้วค่อยเอามากินได้ น้องหมา ถ้าเราพูดตามหลักไสยศาสตร์ เขารับอะไรบางอย่างเข้ามา ท่านเคยเห็นหมาไหม หมาชอบเดินออกไปตอนกลางคืน ออกไปหอนบ้าง ออกไปเจอผีบ้าง ไปเจอเรื่องร้ายๆบ้าง แต่ทำไมหมาเขาไม่เป็นอะไรเลย เจอเรื่องอาถรรพ์ต่างๆ เพราะว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ป้องกันเรื่องราวพวกนี้โดยเฉพาะ แต่ว่าเนื้อหมามันก็ซาบซึ้งถึงอาถรรพ์ต่างๆเข้าไปแล้ว ท่านเอามารับประทานเสร็จ แน่ ชีวิตพัง ไม่ได้เข้าใจว่าบางคนถึงขั้นไม่มีข้าวกิน เห็นหมาคนอื่นก็เคาะหัวเอาไปกิน มีนะ มีคนงานก่อสร้างที่แถวบ้าน เอาหมาไปกิน เอาหมามาเลี้ยงเพื่อเอาไปกิน หมาอยู่ในท้องเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าตามหลักไสยศาสตร์ ถ้าหมาที่เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน เขาป้องกันเพศภัย เขารับเรื่องราวร้ายๆอยู่ในตัวเขา ผิวหนังของเขาจะดูดพลังอาถรรพ์เข้าไปกิน เข้าไปรับรอง ดวงตกพังพินาศ บางคนถึงกับวิปลาสก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าหมาตัวนั้นจะเจออะไรมา อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จะจริงหรือไม่จริง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ